สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนบ้านบึงมนูญวิทยาคารนะคะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ผลงานของโรงเรียนนะคะ หุ่นยนต์ในโลกอนาคตแห่งบึงมนูญค่ะ พบกับนักเรียนของพวกเราได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ หุ่นยนต์ในโลกอนาคตแห่งบึงมนูญค่ะ The Robot in the Future World of บึงมนูญค่ะ ในโครงการนี้นะคะก็จะมีอยู่ สอง โครงการด้วยกันค่ะ ก็คือ โครงการรถหุ่นยนต์ และโครงการเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติค่ะ โดยโครงการรถหุ่นยนต์นะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรรายวิชาเพิ่มเติม การพัฒนาระบบอัตโนมัติและ ไอ โอ ที ในระดับม.ปลายค่ะ ส่วนรายวิชาเพิ่มเติมของโครงการเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัตินะคะ ก็จะเป็นของในระระดับม.ต้นค่ะ
ในโรงเรียนของเรานะคะ จะมีรายวิชาเพิ่มเติมคือระบบอัตโนมัติและ ไอ โอ ที โดยใช้บอร์ด Pop เอ็กซ์ ทู ในการสร้างหุ่นยนต์โรเวอร์ ซึ่งในส่วนของหุ่นยนต์จะมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์วัดระยะทาง เซ็นเซอร์อัลตราโซนิกในในการตรวจจับสิ่งของที่อยู่ด้านหน้าหุ่นยนต์ ถ้ามีสิ่งกีดขวางหรือวัตถุ หุ่นยนต์จะทำการตรวจจับและหลบหลีกค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีระบบระบบตรวจจับเส้นค่ะ เป็นจะจะเป็นระบบระบบตรวจจับสีเป็นสีดำค่ะ ในการเคลื่อนที่เอ่อตามเส้นของรถหุ่นยนต์ค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะเป็นระบบ servo ในการบังคับค่ะ ก็คือจะเป็นการบังคับการการควบคุมการคีบ การยกแล้วก็การวางค่ะ
ต่อมานะคะ จะเป็นเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ โดยวัดค่าความชื้นในดินค่ะ
เนื่องจากโรงเรียนของเรานะคะ มีต้นไม้เป็นจำนวนมาก แต่เรามีนักการภารโรงเพียงแค่หนึ่งคนทำให้ดูแลไม่ทั่วถึงค่ะ เราจึงคิดค้นสิ่งประดิษฐ์นี้มาค่ะ
หลักการทำงานของมันนะคะ เราจะมีตัวเซ็นเซอร์ค่ะ วัดค่าความชื้นในดิน ถ้าค่าความชื้นในดินต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ระระบบจะทำงานเปิดจะทำการเปิดน้ำอัตโนมัติค่ะ เพื่อรดน้ำต้นไม้ แต่ถ้าค่าความชื้นในดินมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เครื่องทำงานนะคะจะหยุดค่ะ โดยเวอร์ชันที่เรานำมาวันนี้นะคะ เป็นเวอร์ชันที่ หนึ่ง ค่ะ โดยปีการศึกษานี้นะคะ เราจะพัฒนาจากเวอร์ชันที่ หนึ่ง เป็นเวอร์ชันที่ สอง ค่ะ
โดยเวอร์ชันที่สองนะคะ เราจะมีการนำอินเทอร์เน็ตเข้ามาใช้ด้วยค่ะ โดยเราจะใช้บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก นะคะ เป็นตัวส่งสัญญาณ Wi-Fi เข้าสู่สู่โทรศัพท์มือถือค่ะ และเราจะรู้ค่าความชื้นในดินผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยที่เราไม่ต้องลงไปดูตัวเครื่องค่ะ
นอกจากนี้นะคะเรายังมีการวัดค่าอุณหภูมิรอบข้างค่ะ เพราะว่าอุณหภูมินะคะอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ค่าความชื้นในดินสูงหรือต่ำค่ะ ในเวอร์ชันที่หนึ่งนะคะ เราได้รับรางวัลด้วยกัน สอง รางวัลค่ะ คือรางวัลแรกนะคะ รางวัลรางวัลชนะเลิศ Best Practice อนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษาค่ะ อีกรางวัลหนึ่งนะคะ เป็นรางวัลรางวัล เหรียญทองค่ะ รองรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ ในงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ เจ็ดสิบ ค่ะ